รถตู้คอมมูเตอร์เครื่อง 2,500 นะคะ remap ใช้งานใส่เป็นสเต็ปผ้าผสมทองแดงเกรดพรีเมียมกับหวีสองชั้นสเต็ปนิ่ม อาการก่อนมาเป็นไงบ้างคะ
ก็คลัตช์หมดครับ เข้าเกียร์ยากครับ
คลัตช์ลื่นรถไม่มีกำลังนะคะ
ครับ ใช่ครับ
ตอนนี้หลังยกนะพี่ความนิ่มเป็นไงบ้างคะ
ดีมากครับ
เดี๋ยวลองเหยียบคลัตช์ดูนะคะ นี่หวีสองชั้นนะ เดี๋ยวขอฟังเสียงหน่อยค่ะ เหยียบคลัตช์แช่ไว้เลยค่ะพี่ ปล่อยคลัตช์ค่ะ เหยียบคลัตช์ค่ะพี่ ปล่อยคลัตช์ค่ะ ไม่มีเสียงดังนะ
ครับ
เดี๋ยวลองเหยียบคลัตช์แล้วก็เข้าดูทุกเกียร์เลยค่ะว่าเข้าเกียร์ง่ายไหม
ได้ ง่ายครับ
สั่นไหมคะพี่
ไม่ครับ
เดี๋ยวลองเดินหน้าถอยหลังดูค่ะพี่ว่าสั่นไหม สั่นประมาณไหน มีนิดๆเนาะ
ครับ
เดี๋ยวมันสัมผัสหน้ากันเต็มมัน run-in ตัวหนังสือผ้าคัดลบเดี๋ยวมันก็หายนะคะ หนูขอสัมภาษณ์หน่อย คุณพี่ทำไมถึงเลือกร้านนี้คะ
ก็ลองดูมาหลายร้านแล้วรู้สึกร้านนี้จะดีกว่าเพื่อน
พี่รถมา
ตอนแรกดูรีวิวมาก็เห็นหวีมันนิ่มใช่ไหมพี่ก็เลยอยากมาลอง
ใช่
คิดว่าจะนิ่มขนาดนี้ไหม หรือว่าประมาณนี้แหละ
ไม่คิดว่าขนาดนี้
นิ่มนิ่มนิ่มไปเหรอ
นิ่มนิ่ม นิ่มจนเวอเลย
มีอะไรอยากแนะนำบอกต่อลูกค้าท่านอื่นไหมคะ
ก็บอกต่อให้แนะนำให้มาลองที่นี่ครับเปิดใจลองที่ดู
ราคาเป็นไงบ้างพี่
ราคาก็ไม่แพงครับ
ได้ค่ะ เป็นอะไหล่แท้นะคะ นี่จบงานคอมมูเตอร์เครื่อง 3,000 นะคะ มาจากไหนคะ
มาจากสตรีวิทย์3ครับ
พี่